สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พบกับหนูวังเวงครับเพื่อนๆรู้ไหมครับวันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับเมื่อคลิปที่แล้วครับเราคิดคำนวณกันไว้ว่างวดวันที่ สิบหก เมษายนนี้จะมีเลขเด่นอยู่ทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกันก็คือเลข หนึ่ง เลข สอง เลข แปด เลข เก้า ครับเพื่อนๆรอบนี้ครับมา แปด กับ เก้า สอง ตัวเลยครับไม่ทราบว่ามีเพื่อนๆคนไหนได้รับโชคจากเลขเด่นของหนูวังเวงกันหรือเปล่าครับส่วนหนูวังเวงครับได้มาเล็กๆน้อยๆครับพอได้ทองสักบาทสองบาทครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราลองไปย้อนดูนะครับว่างวดที่แล้วเราคิดได้เลขตามที่ได้ผมบอกไปหรือเปล่าครับเอาละครับเพื่อนๆตอนนี้เราลองมาย้อนทบทวนสูตรเลขเด่นของที่ผมได้เคยบอกวิธีการคิดกับเพื่อนๆมาหลายคลิปแล้วนะครับอย่างเราอยากจะรู้ว่างวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มันมีเลขเด่นอะไรบ้างเราก็ต้องนำเลขท้ายสามตัวบนของงวดวันที่ หนึ่ง เมษายน หกเจ็ด มาคิดคำนวณกัน หนึ่ง เมษายน หกเจ็ด เลขที่ออกคือ แปดศูนย์สาม สี่แปดหนึ่ง วิธีคิดง่ายๆครับนำแปดบวกกับสี่ได้ครับสอง เอาแปดบวกกับหนึ่งได้เท่ากับเก้าเมื่อตัวนี้จบเก้าก็เป็นศูนย์ หนึ่ง สอง ฉะนั้นครับเลขเด่นงวดวันที่ สิบหก เมษายนคือเลข หนึ่ง สอง แปด เก้า เห็นไหมครับเพื่อนๆเข้าเต็มๆครับแปดกับเก้าเอาละครับเพื่อนๆตอนนี้เราจะมาคิดคำนวณหวยงวดวันที่ สอง พฤษภาหกเจ็ด กันนะครับว่า สอง พฤษภาหกเจ็ด สามตัวบนมันควรมีเลขอะไรบ้างแล้วเลขเด่นตามสูตรของหนูวังเวงนั้นมีเลขอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราลองไปดูนะครับการคิดคำนวณก็ง่ายๆเหมือนเดิมครับเราต้องนำรางวัลเลขท้ายสามตัวบนงวดที่แล้วงวดที่แล้วก็คืองวดวันที่ สิบหก เมษายน หกเจ็ด รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก เก้า สี่ สาม ห้า เก้า แปด เอาละครับเราทำยังไงครับเราเอาห้าบวกกับเก้าเท่ากับสี่เอาเก้าบวกกับแปดได้สิบเจ็ด หนึ่งไม่เอาครับเราเอาเจ็ดเมื่อเจ็ดหมดแล้วตรงนี้ก็เป็นแปด เก้า ศูนย์ ฉะนั้น งวดวันที่ สอง พฤษภาคมเลขเด่นที่ว่านั้นก็มีเลข สี่ เจ็ด เก้า ครับเพื่อนๆต้องมีสามตัวนี้ ตามสูตรที่เราคิดคำนวณนะครับงวดวันที่สองพฤษภาคมหกเจ็ดนั้นนะครับเราต้องติดเลขสี่ เจ็ด เก้าเอาไว้ถ้าไม่มีนะครับสามตัวนี้บอกได้เลยครับว้าวุ่นตั้งแต่อาจารย์หนูวังเวงทำคลิปมาเพื่อนๆไปย้อนดูได้ครับไม่มีเลยงวดไหนที่จะหลุดไปสักครั้งเดียวนะครับฉะนั้นเพื่อนๆครับก่อนถึงวันหวยออกผมจะมาทำคลิปสรุปให้ฟังว่าควรจะมีเลขไหนเป็นตัวยืนนะครับงวดนี้ผมก็ให้เก้ากับแปดไว้มาเต็มๆเลยครับเก้า แปด แปด เก้าครับเพื่อนๆนะครับงวดวันที่สองพฤษภาครับสรุปอีกครั้งหนึ่งเลขที่ควรมีถ้าเราจะเล่นสามตัวบนคือสี่ เจ็ดแล้วก็เก้าครับเพื่อนๆคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับก่อนจะจากกันหนูวังเวงอยากจะบอกเพื่อนๆว่าการคิดคำนวณหวยเป็นสูตรทางสถิติฉะนั้นเราโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะครับแต่บอกได้เลยว่าไม่เคยพลาดครับถ้าไม่อยาก ผิดหวังไม่อยากว่าวุ่นติดไว้สักหน่อยครับคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับเจอเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับเพื่อนๆร่ำรวยเฮงๆทุกคนบาย